ช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์ ศุภกิจโกศล นายอำเภอปาย เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ Innovative North One Marketer ณ โรงแรมเบลวิลล่ารีสอร์ท อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนางปริษาปานพรหม ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่กล่าวรายงาน ทั้งนี้กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอน โดยสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ ได้ดำเนินกิจกรรมการพัฒนาการท่องเที่ยว สินค้าและบริการการท่องเที่ยว ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งโดยมุ่งเน้นให้มีการพัฒนาและเพิ่มศักยภาพให้กับบุคลากรด้านการท่องเที่ยว ให้มีความรู้ความเข้าใจ ทันต่อสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพเศรษฐกิจ สังคมสิ่งแวดล้อม ตลอดจนแนวโน้มของการพัฒนาการท่องเที่ยวที่ยึดโยงเข้ากับฐานความโดดเด่นของวัฒนธรรมล้านนา ตามยุทธศาสตร์การพัฒนาภาคเหนืออย่างยั่งยืน รวมถึงการปรับตัวในธุรกิจท่องเที่ยวเพื่อรับกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยมีการอบรมทั้งสิ้นจำนวน สี่ รุ่น รุ่นละ ห้าสิบ คน รวม สองร้อย คน ในพื้นที่ของ สี่ จังหวัด โดยมีเนื้อหาการอบรมในประเด็นการสื่อสารการตลาดดิจิตอล การสร้างโอกาสช่องทางธุรกิจออนไลน์ การสร้างสรรค์เนื้อหา การทำตลาดออนไลน์ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน พร้อมทั้งการฝึกปฏิบัติเพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจเชิงลึก โดยทีมวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ด้านการตลาดออนไลน์ ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ